สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unbox เคส iPad ครับ แต่ไม่ใช่เคสธรรมดานะครับ เป็นเคสที่เราสั่งตรงมาจากอเมริกาเลย ยี่ห้อ Heckler Design ครับ ตัวเคสเขาก็ค่อนข้างจะล้ำสมัย แล้วก็มีในส่วนของตัวเหล็กกล้าที่แข็งแรงมากนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาสั่งเคสแบบนี้กับเราเนี่ย ก็จะไปติดห้องประชุม หรือว่าไปติดที่โชว์รูมหรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่ต้องการความสวยงามและคงทนนะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อเดียวของอเมริกาเลยที่ทำออกมาได้มาตรฐานโลกครับ ตัวเคสมันจะคงทนถาวรสวยงามมากครับ ราคาไม่เบานะครับ แต่ว่ามันก็คุ้มสำหรับคนที่ต้องการความเป็น professional นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว iPad เนี่ย มันจะมีตัวโมดูลที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนสายแลนเนี่ยเป็นไฟได้เขาเรียกว่า PoE นะครับ เราเอามาเสียบต่อกับ iPad ได้เลย มันก็จะทำให้เราไม่ต้องเดินสายปลั๊กสำหรับ iPad ด้วยครับ เราแค่เสียบแลนไปนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกมากเลยนะครับ ง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ ถ้าจะสั่งมันมีหลายรุ่นนะครับ ต้องเลือกให้เหมาะกับ iPad ของเราว่ามันเป็น iPad Gen ไหนนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันเป็น Gen 10 กับ Gen 11 นะครับ ถ้าคุณมี iPad ที่มันเป็น Gen อื่น ก็ลองทักกันมาดูครับว่ามันยังมีให้สั่งได้หรือเปล่านะครับ ตัวเนี้ยเป็น by order เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสั่งทีละหลายๆอัน ค่าส่งมันก็จะมาถัวเฉลี่ยทำให้ถูกลงนะครับ ที่เราไม่ได้สต็อกเนี่ยเพราะว่าลูกค้าแต่ละเจ้าก็มี iPad คนละรุ่นที่อาจจะคนละ gen กันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันเป็น Project Base นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าองค์กรของท่านอยากมี iPad Stand แบบนี้นะครับ เอาไปใช้ในห้องประชุม โชว์รูม หรือว่าห้อง Conference Room อะไรก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ดีลองติดต่อกันมาดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางเราทำราคาให้ วันนี้สวัสดี POS ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ